OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ รถนั้นถือเป็นหนึ่งปัจจัยหลักของชีวิตประจำวันที่ผู้คนส่วนใหญ่ต้องมี ยิ่งมีมากรถก็ติดมาก แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ คนเราก็ไม่เคยที่จะหยุดซื้อรถเลย กลับยิ่งพัฒนารถรุ่นใหม่ๆออกมาขายตลอด แต่ก็มีบางคนที่เขารู้สึกว่ารถทั่วๆไปนั้นมันไม่ดี ก็เลยอยากจะสร้างหรือดัดแปลงมันขึ้นมาใหม่ในแบบฉบับของตัวเอง ที่หลายคนได้เห็นแล้วถึงกับต้องร้องว้าวกันเลยหากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆจาก OKyouLIKEs ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และที่สำคัญให้กดปุ่มรูประฆังไว้ด้วยนะ สำหรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่อัปโหลด จะได้รีบเข้ามาเม้นแรกก่อนใครเลย
Ten.
อันดับที่สิบ ถังขยะรถคุณลุง รถคันนี้เป็นผลงานของคุณลุงวัยเกษียณท่านหนึ่ง ที่เขาอาศัยอยู่ในประเทศกรีซ ซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังอย่างภาคภูมิใจว่ารถคันนี้คืองานอดิเรกที่เขาตั้งใจสร้างมันขึ้นมาอยู่หลายเดือน โดยใช้วัสดุที่หาได้จากแถวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเหล็กรางน้ำฝนที่ใช้ทำตัวถังรถ หรือถังขยะสแตนเลสที่ใช้สำหรับเป็นฝากระโปรง และไม้ส่วนต่างๆของรถก็ได้มาจากตู้เตียงเก่าของแก โดยเครื่องยนต์นั้นก็เป็นของรถมอเตอร์ไซค์เก่าที่เขาโละทิ้ง
Nine.
อันดับที่เก้า รถไฟฟ้าพลังลม นายถังเจิ้งผิง ชาวนาจีนวัย หกสิบ ปี จากกรุงปักกิ่งประเทศจีน เขาได้โชว์ไอเดียสร้างสรรค์แนวอนุรักษ์โลกแบบง่ายๆ ที่ไม่เหมือนใคร เมื่อเขาได้ประดิษฐ์รถไฟฟ้าพลังลมสุดเจ๋งนี้ขึ้นมาด้วยตัวเอง โดยต้นทุนการผลิตที่คิดเป็นเงินไทยแล้วไม่ถึง ห้าหมื่น บาท ซึ่งรถคันนี้จะวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร โดยการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง แล้วรถก็ยังจะได้รับไฟชาร์จเพิ่มขึ้นมาอีก จากใบพัดที่เขาติดไว้หน้ารถที่มันจะเปลี่ยนพลังลมให้เป็นพลังงานไฟฟ้า
Eight.
อันดับที่แปด รถตีลังกา หนุ่มชาวเยอรมนีคนนี้เขาใช้เวลาว่างนำรถเก่ามาดัดแปลงให้เป็นรถตีลังกาจนโด่งดัง ขับออกแสดงโชว์และออกรายการโทรทัศน์มากมาย ซึ่งความลับที่ทำให้รถนั้นสามารถตีลังกาได้ นั่นก็คือเขาจะตัดช่วงกลางรถออกให้สั้นลง ดันช่วงล่างให้สูงขึ้น และด้วยโครงเหล็กที่ติดไว้กับตัวรถ เพียงเท่านี้เมื่อเขาขับมันมาด้วยความเร็วและแตะเบรก รถมันก็จะกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยนอกจากนี้แล้วเขาก็ยังสร้างรถแบบแปลกๆแบบอื่นอีกด้วย
Seven.
อันดับที่เจ็ด ลัมโบกินีเหล็กดำ หวังเจี้ยน หนุ่มชาวจีนวัย ยี่สิบแปด ปี ที่เกิดในครอบครัวยากจนเป็นลูกชาวนา อาศัยอยู่ในชนบท แต่ตัวเขามีความหลงไหลในรถสปอร์ตมาตั้งแต่เด็กๆ พอเติบโตขึ้นเขาจึงแสวงหาความรู้ด้วยตัวเอง เพื่อสร้างฝันของเขาให้สำเร็จ เขาจึงประกอบลัมโบกินีเหล็กดำคันนี้ขึ้นมาโดยซากรถนิสสันและโฟล์คสวาเกนเก่าๆ โดยเขาได้ใช้เงินไปทั้งหมดคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ สองแสน กว่าบาท ซึ่งมันก็สามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Six.
อันดับที่หก รถหัวจรวด รถที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาด หัวแหลมๆยาวๆคล้ายจรวดนี้ มันถูกสร้างขึ้นโดยบารอนมาโก ศิลปินอิสระชาวอเมริกัน โดยเจ้ารถหัวจรวดคันนี้ มันใช้เครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda ที่อาจจะวิ่งได้ไม่ค่อยเร็วนัก เพียง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากมันมีชิ้นส่วนต่างๆที่ใหญ่เทอะทะและหนักมากๆ เรียกว่าขับเอาสวยงามกันเสียมากกว่าที่จะขับเพื่อทำความเร็วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ภาคภูมิใจของเขา
Five.
อันดับที่ห้า รถบรรทุกไซส์เล็ก ผมเชื่อว่ารถคันต่อไปนี้น้องๆหนูๆทั้งหลายที่ได้เห็นแล้วก็คงจะต้องเกิดอาการตาโตกันแน่นอน เพราะมันคือรถบรรทุกไซส์เล็กที่ดูเหมือนรถเหล็กของเล่นคันเล็กที่เคยเล่น แต่คันนี้มันเป็นของจริงที่วิ่งได้จริงๆ ว้าว สุดยอดเลย ซึ่งรถคันนี้เป็นยี่ห้อ Kenworth รถบรรทุกยอดนิยมของสหรัฐอเมริกา ที่มันถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทจำหน่ายอะไหล่รถบรรทุกและของตกแต่งที่มีชื่อว่า Truck Parts Northwest
Four.
อันดับที่สี่ รถกลับหัว ชายผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานรถกลับหัวจนใครหลายคนที่ผ่านมาพบเห็นก็เป็นต้องร้องว้าวนี้ เขามีชื่อว่าคุณริกซูลิแวนแห่งเมืองคลินตัน รัฐอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกา โดยเขาใช้เวลาไปกับการสร้างรถคันนี้กว่า หก เดือน หมดเงินไปกว่า หกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองแสน บาท ซึ่งเขาต้องใช้รถถึง สอง คันเพื่อนำมาดัดแปลงจนเป็นอย่างที่เห็น โดยคันแรกก็คือรถ Ford Ranger รุ่นปี เก้าสิบเอ็ด และรถ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นปี เก้าสิบห้า
Three.
อันดับที่สาม รถสีเงินสงครามโลก รถยนต์ตัวถังสีเงินแวววาวที่คุณเห็นอยู่นี้ มันเป็นผลงานสร้างสรรค์โดย คริสโตเฟอร์ รันช์ แห่งเมืองอเล็กซานเดรีย รัฐมินนิโซตา สหรัฐอเมริกา ที่เขาออกแบบโครงสร้างมันขึ้นมาจากไม้ก่อน จากนั้นเขาก็ค่อยใช้แผ่นโลหะ และค้อนตีมันขึ้นมาด้วยมือ และใช้ขุมพลังจากเครื่องยนต์ปอร์เช่ สามห้าหก หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า จนเกิดเป็นรถสุดเจ๋งคันนี้ขึ้นมาโดยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากรถที่ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
Two.
อันดับที่สอง รถตัวต่อเลโก้ ในวัยเด็กนั้นหลายคนคงมีโอกาสได้รู้จักและสัมผัสกับตัวต่อพลาสติกอย่างเลโก้กันมาบ้าง ซึ่งมันสามารถต่อให้เป็นอะไรก็ได้ตามต้องการ ซึ่งผมว่านี่แหละมันคือจุดเริ่มต้นของเกม Minecraft เลย ซึ่งนายราอูลโอไอดาหนุ่มชาวโรมาเนียและเพื่อนๆ เขาก็เกิดความคิดอยากจะสร้างรถจากตัวต่อเลโก้ที่มีชิ้นส่วนกว่า ห้าแสน ชิ้นนี้ขึ้นมา ที่แม้แต่เครื่องยนต์ก็เป็นตัวต่อเลโก้ที่ใช้แรงดันอัดอากาศ ว้าว สุดยอดจริงๆ
One.
และนี่ก็คืออันดับที่หนึ่ง รถไม้ซุปเปอร์คาร์ เจ้ารถคันนี้มันมีชื่อว่า Sprinter เป็นผลงานโดยนักออกแบบอุตสาหกรรมชื่อว่าโจฮามอน ซึ่งมันก็มีเพียงคันเดียวในโลกเท่านั้น โดยมันได้ถูกนำไปแสดงในงานมอเตอร์โชว์ของประเทศเยอรมนีเมื่อปี สองพันสิบห้า ดูภายนอกแล้วมันก็อาจจะเป็นแค่รถสปอร์ตสวยหรูคันหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าหากลองมองกันให้ลึกถึงข้างใน คุณก็จะเห็นถึงความปราณีตที่ไม่ธรรมดาเลย โดยเขาใช้เวลาในการสร้างรถคันนี้นานถึง ห้า ปี เราไม่มีสิทธิ์ห้ามในสิ่งที่คนอื่นคิด แต่เรามีสิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นของเรา คุยกันท้ายคลิป คุยกันท้ายคลิปในวันนี้เราจะไปดูชายคนหนึ่งนะครับ ที่เขาทำรถ DIY ขึ้นมาเอง ซึ่งเป็นรถแบทแมนด้วยนะครับ กับคุณพีทนะครับ หรือฉายาว่าคุณพีทแบทแมนคลองถมนะครับ เพราะว่าเขามีอาชีพเป็นคนขายของเล่นนะครับ พวกโมเดลตัวต่ออะไรนี้อยู่ที่คลองถมนะครับ แล้วเขาก็ทำรถแบทแมน แล้วเขาก็แต่งตัวเป็นแบทแมนด้วย จนเป็นข่าวดังนะครับ ก็โดนตำรวจเรียกนะครับ แล้วก็เข้าไปสอบถามกันนะครับ ก็ได้ความว่าพี่เขาเป็นจิตอาสานะครับ แต่งตัวแบทแมน แล้วก็ไปตามสถานเด็กกำพร้านะครับ ไปเลี้ยงอาหารเด็กไปเล่นมายากลให้เด็กดูนะครับ เรียกว่านอกจากขายของแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีจิตอาสาจิตใจที่ดีด้วย แล้วก็เป็นคนที่เก่งด้วยนะครับ สามารถทำรถแบทแมนออกมาได้สวยงาม เรียกว่าสุดยอดมากๆเลย จบแล้วจ้า สนุกไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่